ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดพานทองครับ มามาเดินชมสินค้า มาซื้อน้ำดื่มหน่อยนะครับ นี่ครับ แดดร้อนนะ แดดร้อน แดดร้อนมากเลย แดดร้อนมากเลยครับ นู่นนะฮะ ตรงนู้นก็เป็นหอในหอวงเวียนนะ วงเวียน วงเวียนด้านนู้นนะ ด้านหลังนะฮะ วงเวียน แล้วก็สถานีตำรวจนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็ จะไปวัดโคกนะฮะ ตรงนู้น วัดโคก วัดโคกท่าเจริญ ส่วนทางด้านนี้ก็ เป็นร้าน ร้าน ร้านดีดีมาร์เก็ตนะครับ ดีดีมาร์เก็ต ตรงนี้ก็เป็นร้านทองนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านทองนะครับ ร้านทอง นี่ครับ เราอยู่หน้าร้านทองเจ๊ไนท์นะครับ อันนี้ก็ร้านทอง เดือนเพ็ญ ร้านทองเดือนเพ็ญนะฮะ แถวนี้ก็ร้านทองสองสามร้านนะฮะ ขายดีมากทอง ราคาเดี๋ยวนี้ก็บาทหนึ่งสี่หมื่นกว่า สี่หมื่นสามพันสามร้อยนะ บาทหนึ่ง สี่หมื่นสามพันสามร้อย ตรงนู้นก็เป็นตลาดนะ ตลาดสด ตลาดสดด้านหน้านู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายดูนะ ตลาดสดนะครับ อยู่ตรงนู้นนะ ตลาดสด ตลาดสด เทศบาลพานทองครับ ตลาดสดเทศบาลพานทอง ส่วนด้านนู้นก็เป็นวัดโคกนะ ไปวัดโคก ออกหัวไผ่ไปฉะเชิงเทราได้ ไปพนัสนิคมได้ ไปบ้านบึงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคารออมสินนะฮะ Eye Optic กิสตันดีมาร์ท ตรงนี้ก็มีร้านพิซซ่าคอมพานี ถัดไปก็เป็นธนาคาร กสิกรไทย ตรงไปก็เป็น หอนาฬิกานะ วงเวียนหอนาฬิกา เป็นวงเวียนเลยหอนาฬิกา ซ้ายมือตรงวงเวียนเนี่ยก็เป็นสถานีตำรวจนะฮะ แล้วก็ ที่ว่าการอำเภอพานทองซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือก็จะมีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ นี่ครับ แดดร้อนมากนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขาย สมใจ บิงซู สมใจบิงซู นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้าน โอ้ตอนแรกนึกว่าคนนั่งอยู่ที่ไหนได้ครับเป็นรูปวาดวาดนะเป็นภาพวาด ร้านทองเจไนครับ อันนี้ร้านทองเจไนครับ นี่ครับ เป็นภาพวาดนะตอนแรกผมนึกว่า มองไกลๆนึกว่า เอ๊ คนนั่งทำอะไรอยู่นั่งทำทอง อันนี้เป็นร้านทำทองนะขวามือเนี่ยร้านทำทอง ร้านทำทอง ต้นไม้สวยมากเลย ต้นอะไรนะบอนไซบอนไซสวย สวยงาม ตลาดสดนะตลาดสดเทศ เทศบาล ตลาดสดเทศบาลพานทอง อันนี้ก็ร้านดีๆมาร์ท ดีๆมาร์ทขายของเยอะแยะ อันนู้นก็เป็น ไปออกไปหัวไผ่ได้หัวไผ่ฉะเชิงเทรา นี่ครับหัวไผ่ฉะเชิงเทรา พนัสนิคมได้ตรงไปนู่นนะฮะ ส่วนถ้าจะไปชลบุรีก็ไปทางด้านนี้ชลบุรีออกไปทางด้านนี้นะชลบุรี ตรงไปทางนี้ชลบุรีโรงไฟฟ้าบางปะกงได้ มอเตอร์เวย์ แดดร้อนมากเลย เอาละ เดี๋ยวเราไปนั่งถ่าย เดือนเพ็ญ ร้านทองเจไนครับร้านทองเจไนฮะ อันนี้เป็นภาพวาดนะครับภาพวาด ภาพวาด ร้านจริงๆอยู่นี่นะฮะร้านจริงๆนี่นี่ทำทองนะฮะร้านทำทองอยู่ด้านใน ส่วนร้านขายทองอยู่ด้านนี้นะร้านขายทอง ร้านขายทองห้างทองพานทองเจไนเนี่ยร้านนี้ครับ ห้างทองพานทองเจไน นี่ครับห้างทองพานทองเจไน มีลูกค้าวันนี้ก็ มีลูกค้าอยู่ สองคน ห้างทอง ทองก็ราคาวันนี้ราคาทองวันนี้ สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาท นี่ครับ นี่ครับ ร้านทองเจไน แหล่งทำทองโบราณสืบสานหัตถศิลป์ช่างทองพศ สองสี่แปดแปด นี่ครับ อ๋อ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อขออนุญาตนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะอันนี้เขาโอ้โหทองสวยๆทั้งนั้นเลยถ่ายได้ไหมเดี๋ยวถามก่อน ต้องขออนุญาตก่อนนะนี่ครับทองสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ราคาก็บาทละ สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ <laughs> ทองดีทองแท้หัตถศิลป์หัตถกรรมพานทองเจไนนะครับ โอเคครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ครับ นี่ครับ พนักงานขายทองก็สวยๆทั้งนั้นเลยทองก็สวยคนขายก็สวยนะครับ <laughs> อ่า เอาละครับ ครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
คิดราคาไม่แพงด้วย
ครับ ราคามาตรฐาน สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาท เปอร์เซ็นต์เต็ม นี่ครับช่างทองโบราณ นี่ครับช่างทองโบราณนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ